เดี๋ยวก่อนอันไหนไม่มีต้นขั้วเผาหมดอะ เผา
โอเค
เผาครับเผาเผา
ผมพักเลยนะ
เผา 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 เราต้องใช้น้ำมันอะไรบ้างอย่างเงี้ยมึง จะติดไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช้น้ำมัน เผาไม่ต้องแก่เนาะ เผาเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่เราจะรู้ยังไงล่ะที่ว่ามันเลยนะต้นฟ้าที่
เผาทั้งถุงเลยไหมคะ
เนี่ยต้นขั้วเขาจะแยกไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ
ต้นขั้วแยกแล้วล่ะ
อันนี้มันเป็นบัตรดีบัตรเสียไม่ประสงค์ของแต่ละหน่วยใช่ไหมเผา
เผา
เผา เผาไอ้บัตรต้นขั้วอะไรต้นขั้วอยู่ไหนกันนั้น
อันนี้เผาใช่ไหมมากดให้น้อง
อ๋อมันเป็นรวมกัน ต้นขั้วอยู่ต้นขั้วครับต้นขั้วกับบัตรไม่เต็มเล่มนอกนั้นเผาหมด
ต้นฟ้านะ
ต้นขั้วอยู่นู้นอยู่ถังนู้นแล้ว
อ่ะมาถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูปกันก่อนมาพี่ถึง นายกผู้บริหารและสมาชิก จะดำเนินการทำลายบัตรเลือกตั้งเนาะตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วย การเก็บรักษาอะไรนี่แหละเนาะ โอเค อันนี้คือก่อนแล้วเนาะก่อนแล้วเนาะ
5 ซองหรือ 6 ซอง เอาเผาอันนี้เลย
RM
RM
ก่อนเผากับหลัง
เผา ขนาดก็ต้องมีให้ไม่เห็นไฟหน่อยเนาะ
ภาพ เออ ก่อนระหว่างแล้วก็หลัง
เอานะ มีคำกล่าวอะไรไหม
ไม่มีครับ
เอานะหนึ่งสองสาม
เอา
ไม่ติดไม่ติด
ผมว่าเอาใส่ให้แล้วน้อยบดีกว่าที่เอ็มมันหนา
ถึงแล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยวมันกับไม้ไปแล้ว
เปิดไมค์ให้ก่อน
เข้าเงินเข้าทอง เข้ากระดาษเงิน
ไอ้บัตรแดงนี่สมาชิกหรือว่านายกครับ นายกใช่ไหมบัตรแดง เนาะผมก็ลืมไปแล้ว
นายกครับนายก
บัตรแดงนายกเนาะ
ครับ
อ๋อ